คนท้องที่มีภาวะเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์หรือว่าคนท้องที่เป็นเบาหวานร่วมกับการตั้งครรภ์เนี่ยเราควรจะรับประทานอาหารแบบไหนแล้วก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงอาหารประเภทไหนสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะที่มีความเสี่ยงก่อนนะคะที่ยังไม่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์คำว่าความเสี่ยงก็คือตรวจคัดกรองแล้วนะหรือว่าตรวจยืนยันแล้วไม่ได้เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์แต่ผลเลือดเนี่ยปริมๆหรือว่ามีประวัติครอบครัวเป็นเบาหวานหรือว่าไปตรวจปัสสาวะนะคะ urine sugar เวลาเราไปฝากครรภ์เราจะได้ตรวจปัสสาวะใช่ไหมคะมีสีเปลี่ยนนะคะจะเป็นสีน้ำตาลบวก1บวก2อะไรก็ว่าไปแต่ว่าถ้าตรวจน้ำตาลแล้วไม่ขึ้นอันนี้ก็เรียกว่ามีภาวะเสี่ยงซึ่งคุณหมอจะยังไม่ได้ให้ฉีดยาหรือว่ารักษานะคะเพราะว่าเรายังไม่ใช่เป็นเบาหวานร่วมกับการตั้งครรภ์แต่เรามีภาวะเสี่ยงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงนะคะอาหาร ที่จะไม่ให้เป็นเบาหวานร่วมกับการตั้งครรภ์ก็คืออาหารหวานทุกชนิดค่ะไม่ว่าจะเป็นหวานจากน้ำตาลหรือว่าหวานจากธรรมชาติเช่นพวกผลไม้หวานๆบางคนทานผลไม้น้ำตาลจากธรรมชาติไม่น่าเป็นอะไรเป็นเหมือนกันนะคะมีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นพวกน้ำตาลหรือผลไม้ที่มีรสหวานๆควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะห้ามรับประทานหรือถ้ารับประทานก็ได้แค่นิดหน่อยนะผลไม้ที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะเช่นพวกลำไยลำไยนี่หวานมากๆเลยนะคะคุณแม่ทานไปประมาณสัก 4-5 เม็ดเนี่ยพอมาตรวจน้ำตาลนะคะมีน้ำตาลรั่วในปัสสาวะได้เลยเพราะฉะนั้นลำไยเนี่ยเลี่ยงได้เลี่ยงหรือถ้าอยากจะกินจริงๆเม็ด2เม็ดนะแล้วอย่าทานบ่อยอย่าทานทุกวันนะเงาะทุเรียนเหล่านี้เป็นผลไม้หวานๆนะคะถ้ามันหวานเนี่ยควรที่จะทานนิดหน่อยแล้วอย่าทานบ่อยอย่าทานประจำหลีกเลี่ยงไว้จะดีกว่าสำหรับผลไม้ที่ทานได้ก็เช่นพวกไม่หวานนะฝรั่งชมพู่ส้มอะไรเงี้ยถ้าส้มหวานไปก็อย่าทานเยอะนะอาหารเหล่านี้จะช่วยให้คุณแม่เนี่ยค่ะน้ำตาลไม่ขึ้นสำหรับคุณแม่ที่มีภาวะเสี่ยงนะควรหลีกเลี่ยงอาหารหวานๆจากธรรมชาติหรือจากน้ำตาลแล้วก็อาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตพวกข้าวแป้งต่างๆนะอย่าไปเน้นเยอะอย่าไปทานเยอะบางคนเนี่ยโอ้โหข้าวมื้อหนึ่งนะคะ3ทัพพี4ทัพพีหรือบางคนเป็นข้าวเหนียวเป็นกระติบเล็กๆนี่เป็นหมดกระติบอะไรเงี้ยอันนี้ก็เสี่ยงให้คุณแม่เนี่ยเป็นเบาหวานได้นะเพราะฉะนั้นจะทานก็ทานเล็กๆน้อยๆสำหรับพวก ผลไม้หวานๆพวกน้ำตาลหรือว่าพวกคาร์โบไฮเดรตนะถ้าจะดีคาร์โบไฮเดรตหรือว่าข้าวเนี่ยควรจะทานพวกข้าวไม่ขัดสีนะคะจะดีกว่าข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ควินัวอะไรต่างๆนะข้าวโอ๊ตอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ มันจะทำให้แปรเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเนี่ยค่ะได้น้อยโอกาสที่เราจะเป็นเบาหวานค่ะตั้งครรภ์เนี่ยมีได้ น้อยลงเช่นกันนะคะแล้วก็สำหรับคุณแม่ที่เป็นเบาหวานร่วมกับการตั้งครรภ์ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานชนิดควบคุมอาหารหรือชนิดที่ต้องฉีดยาอินซูลินคุณแม่ที่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ไม่สามารถรับประทานยาเบาหวานที่เป็นเม็ดได้นะคะต้องเปลี่ยนมาฉีดถ้าใครที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยจะต้องได้ฉีดยาอินซูลินนะซึ่งการฉีดยาเนี่ยก็จะเป็นคำแนะนำของคุณหมอนะคะประเภทยาฉีดที่คุณหมอแนะนำให้ว่าประเภทยาอะไรโดสหรือว่าขนาดที่ต้องฉีดเนี่ยปริมาณเท่าไหร่ซึ่งคุณหมอเนี่ยจะเป็นคนดูแลให้รักษาให้เราแล้วก็เรื่องอาหารสิ่งเนี้ยที่เป็นคุณแม่จะต้องควบคุมตัวเองดูแลตัวเองนะคะอาหารอะไรที่หวานๆเลี่ยงให้หมดน้ำหวานน้ำตาลนะคะอะไรต่างๆเลี่ยงให้หมดผลไม้หวานๆทานให้แต่น้อยหรือพวกแป้งข้าวก็แนะนำว่าต้องเป็นข้าวขัดสีจะดีกว่านะคะเพราะแปรเปลี่ยนเป็นน้ำตาลอาจจะได้น้อยกว่านะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เสี่ยงเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์หรือเป็นเบาหวานแล้วขณะตั้งครรภ์ไม่ว่าจะเป็นชนิดควบคุมอาหารหรือฉีดยานะคะก็ควรที่จะมีการควบคุมไม่งั้นโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนเนี่ยเกิดขึ้นได้ในช่วงตั้งครรภ์ทั้งตัวของคุณแม่เองและก็ทารกในครรภ์นั่นเองค่ะ